สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่แหลมกกอกนะคะ วันนี้มา เข้าสู่วิถีชีวิต เกษตรกรอีกแล้วนะคะ วันนี้มาป้ายหน้ายาง ตอนนี้คือตอนทำคลิปนี่คือเที่ยงนะคะ ขาสั่นไปหมดแล้ว หิวข้าวนะคะ ไม่ได้เอาข้าวมาด้วย ช่วงนี้ไม่มีคลิปลงเรื่องของเรื่อง เอาจริงๆตรงๆเลย ก็เลยถ่ายทำคลิปเนี่ยค่ะ สวนให้ดู หลายๆคนคงจะ คุ้นหน้าคุ้นตา คงจะคุ้นเนาะเคยเห็นแล้วนะคะ สวนยาง เดี๋ยวทำคลิปเสร็จก็จะเข้าไป กินข้าวในหมู่บ้านนะคะ ไม่ได้เอาข้าวมาด้วยพอดีรีบนะคะ เมื่อเช้า นี่ค่ะป้ายหน้ายางแบบนี้ ก็ป้ายไว้ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ แห้งแล้งมากนะคะ ปีนี้ คือรอฝน รอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอ ฝั่งนี้จะเป็นสีแดง ฝั่งโน้นจะเป็นสี ขาวๆหม่นๆนะคะ ก็เป็น ผงป้ายหน้ายางเหมือนกัน คือแห้งแล้งมากนะคะ ไม่มีวี่แวว ไม่มีเค้า ว่าฝนจะตกเลย นี่แหละค่ะเป็นความกังวล เป็นความกังวลของ เกษตรกร เสร็จแล้วนะคะ ป้ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว กลับบ้านแล้วล่ะค่ะ พาเลาะดูก่อน แห้งแล้งมาก คือแต่ก่อนนะคะ ช่วงกลางเดือน มีนาฝนก็จะตกแล้วนะ อันนี้ที่ตกช่วงนั้นนี่ก็เหมือนไม่ตก เพราะว่าแห้งแล้งเหลือเกิน วันนี้เป็นวัน ยักษ์กินคนคนกินยักษ์ หรือเปล่า เป็นวันที่อาจจะมีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นเนาะ หลายๆคน ก็รอลุ้นนะคะ รอลุ้น โชคลาภ ความหวังของคนจนเนาะ รวมทั้งแม่แหลมด้วยนะคะ หวังทั้งๆที่ บางครั้งนะคะ ก็รู้อยู่นะ รู้อยู่ว่ามันยาก สำหรับคำว่ารางวัลที่หนึ่งนะคะ เป็น สิ่งที่หลายๆคน ใฝ่ฝัน อยากจะถูก แต่คนที่เขาถูก เขาก็ดวงดีจริงๆอะเนาะ อย่างเรานี่ก็หวังนะคะ หวังดีกว่า ไม่มีอะไรหวัง ตรงนี้ก็จะเป็นตีนเขาแล้วล่ะค่ะนี่ ยังรกอยู่เลยนะคะ เราทำแนวกันไฟข้างบน แถวนี้เรายังไม่ได้กวาด คือช่วงนี้ยุ่งมาก ไม่มีเวลาเลย ยังไม่ได้กวาด เพื่อจะ เผานะคะ เราจะกวาดกองแล้วก็เผา กลัวว่าไฟจะลามนี่ คือสวนยางใบยางจะเยอะแบบนี้ค่ะ เชื้อเพลิงอย่างดี หรือช่วงนี้แห้งแล้งด้วย แต่ว่าไฟ ไหม้หมดแล้วค่ะ รอบๆนี้ก็คือไหม้หมดแล้ว เหลือแต่บริเวณใกล้ๆของเรานี่แหละ เหนื่อยๆนะคะ ก็เหนื่อยขาสั่นเหมือนกัน แต่ทำคลิปนิดนึงนะคะ ไม่มีคลิปจะลง เรื่องของเรื่อง วันละคลิปก็ยังดี ก็ฝากทุกคนนะคะ เป็น กำลังใจนะคะ เป็นกำลังใจดูคลิป ดูโฆษณาให้แม่แหลมด้วยนะคะ ก็เงียบนะคะ เงียบไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนเนาะ เดี๋ยวนี้ก็จะเงียบนะคะ จะมีช่องที่ รักษามาตรฐานไว้ได้ดีก็หลายช่องเหมือนกันนะคะ ที่ยอดเรียกว่าไม่ตกเยอะเท่าไหร่ แต่แนวแบบนี้ก็เป็นธรรมดานะ แนวแบบบ้านๆนะคะ แนวแบบวิถีชีวิตแบบแม่แหลมทำก็เป็นธรรมดา ที่ เนาะใครจะ อยากดูใช่ไหมคะ คือดู อะไรที่ซ้ำๆมันก็เบื่อเป็นธรรมดา แต่เราก็อยากจะรักษาช่องเราไว้อะค่ะ ช่อง YouTube คือ อยากจะไม่อยากทิ้ง มดทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่อยากทิ้งนะคะ ก็ ทำคลิปพบปะพูดคุยกับทุกๆคนในแต่ละวันเหมือนเดิมนะคะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวกลับแล้ว วันนี้พามาเลาะสวนยาง ทาเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะนุ่น นี่ ฝั่งนี้จะเป็นสีนี้นะคะ ฝั่งนั้นจะเป็นสีแดง ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พามาดูสวนยางค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ยังไม่ลืมกันที่ยังติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกัน ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ